สวัสดีครับทุกคน ขอยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์ Elden Ring ซีรีส์สู่การพิชิตบอสทุกตัวในดินแดนมัชชิมา But here's the catch หนึ่งชีวิตในเกมจะเท่ากับ หนึ่งวันในชีวิตจริง แล้วเส้นทางการปราบบอสทุกตัวของผมจะเป็นอย่างไร และนี่คือซีรีส์ Elden Ring ขอยินดีต้อนรับทุกคนสู่ Elden Ring episode พิเศษกันในวันนี้นะครับ เป็น episode สรุปประถมบทของ Elden Ring วันนี้ผมจะมาเพื่อจัดอันดับบอสทุกตัวใน Limgrave และ Weeping Peninsula สองพื้นที่ที่ผมไปจัดการมาแล้วในวันที่ หนึ่งถึงสิบ ผมจะจัดอันดับบอสตามเนื้อเรื่องของเกมตาม Lore Base แล้วเราจะมาดูกันนะครับว่าถ้าตามเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยบอสตัวไหนจะมีระดับความเก่งเท่าไหร่ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้น list เนี้ยจะเป็นการจัดลำดับตามความคิดของผม แล้วก็ข้อมูลเบื้องต้นที่ผมไปหามา ซึ่งถ้าผิดถูกประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าใครเห็นต่างหรือมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจากผมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน แล้วเราลองมาดูกันว่าบอสแต่ละตัวที่ผมจัดอันดับเนี่ยตาม Lore Base จะอยู่ในอันดับไหน ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูกันที่บอสตัวแรกได้เลยครับ Soldier of Godrick หรือทหารแห่ง Godrick ทหารแห่ง Godrick เป็นบอสประเภท Field Boss หรือเป็นบอสระดับต่ำในเกม Elden Ring จะสามารถพบเขาได้ในสุสานที่จมปลัก ซึ่งเขาจะเป็น Optional Boss หมายความว่าผู้เล่นอย่างพวกเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องจัดการก็สามารถจบเกม Elden Ring ได้ครับ แต่ว่า Soldier of Godrick ก็ถือว่าเป็นบอสตัวแรกของเกม แล้วก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกด้วยว่าเราสามารถเล่นเกม Elden Ring ได้จริงหรือเปล่า เพราะว่าพอเราปราบ Soldier of Godrick ที่เป็นบอสแล้วขึ้นมาเจอกับเกมจริงๆแล้วเนี่ย เราจะเจอกับบอสอีกหลายๆตัว แล้วก็คนอีกหลายคนที่โหดมากกว่า Soldier of Godrick เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดผู้เล่นคนไหนที่อยากจะทดลองฝีมือแล้วอยากรู้ว่าเกมนี้เหมาะสมกับตัวเองไหม ผมแนะนำว่าลองไปแวะทักทายเขาดูก็ได้นะครับ สำหรับ Soldier of Godrick ผมให้อยู่ที่ E tier ครับ มันก็คนเหมือนเราๆอ่ะ <laughs> เราจะไปให้อะไรมันเยอะเนาะ ไปต่อไปกันครับ บอสตัวต่อไปจะมีชื่อว่า Erdtree Burial Watchdog ถึงจะเห็นหน้าตามันเหมือนแมวแบบนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นหมานะ แล้วมันก็จะเป็นบอสที่เป็น field boss เหมือนกัน ก็คือเป็นบอสระดับต่ำ เราไม่ต้องฆ่าก็จบเกมได้นะครับ แล้ว สิ่งมีชีวิตที่รูปร่างคล้ายแมวเนี้ย มันจะเป็นสุนัขล่าเนื้อที่ทำหน้าที่ล่าเนื้อแล้วก็ปกป้องสุสานใต้ดิน ทั่วทั้งดินแดนทวีป Land Between ของเรา มันเนี่ยถือดาบถือไม้เท้า แล้วก็บางตัวเนี่ยก็สามารถใช้เวทมนต์ได้ Watchdog ตัวเนี้ย มันถูกทุบตี ถูกโจมตี แล้วก็พังทลาย หลังจากที่มันเนี่ยทำหน้าที่เฝ้ายามมาอย่างนายาวนานมากแล้วนะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเขาเนี่ยก็บอกกันว่า ตัว Erdtree Burial Watchdog เนี่ยเป็นคนที่สั่งการพวกอิมหรือพวกตัวเล็กๆ ที่มันคอยมาโจมตีเราระหว่างที่เราสำรวจสุสานใต้ดินด้วย และสำหรับ Erdtree Burial Watchdog เนี่ยผมจะให้มันอยู่ในระดับของ D tier นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าต่อให้คนเก่งรอดอขนาดไหนเนี่ยมาสู้ก็คงสู้ไม่ได้นะ บอสตัวที่สามมีชื่อว่า Stone Digger Troll หรือว่าเป็น Troll นักขุดหิน สำหรับประวัติของบอสตัวนี้ค่อนข้างจะยาวเลยนะครับ ผมขออนุญาตสรุปสั้นๆเลยเนาะว่าตัว troll พวกนี้มันจะเป็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายคนขนาดใหญ่ที่สมัยก่อนเนี่ยตัว troll พวกนี้มันจะมีดำรงเผ่าพันธุ์เดียวกันกับยักษ์ แต่ว่าในสงครามที่ยักษ์เนี่ยมาต่อสู้กับวงวานสีทองหรือ Golden Order เนี่ยพวก troll พวกนี้ก็ทรยศหักหลังพี่น้องร่วมเผ่าพันธุ์ตัวเอง แล้วก็ลงเอยอยู่ในสภาพปัจจุบันนะครับ ซึ่ง Stone Digger Troll เนี่ยมันจะถือตัวไม้เท้าอันใหญ่เลยอะที่เรียกว่า Great Club หรือว่าเรียกว่าไม้ไม้เท้าทุบหัวแตกก็ได้ใช้คำอย่างนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นบอสที่ค่อนข้างจะเก่งมากๆนะสำหรับตัวนี้ถ้าเจอในเลเวลต้นๆนะครับ Troll พวกนี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันถือพวก Great Club เนี่ย จริงๆแล้ว Troll พวกนี้ถือ Great Club ทำไมมันถือเอาไว้สำหรับการตีดาบตีอาวุธนะครับ แล้วมันก็จะถือว่าการตีดาบตีอาวุธของพวกมันเนี่ยเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ด้วย สำหรับ Stone Digger Troll เนี่ยผมขอให้มันอยู่ในระดับเดียวกันกันกับบอสตัวที่แล้วแล้วกัน ผมให้มันอยู่ดีนะครับ แต่ว่าอยู่ให้ให้มันอยู่ดีที่เหนือกว่า Erdtree Burial Watchdog ไปนะ ตัวต่อมา Grave Warden Duelist เห็นหน้าตาพี่แกมีกล้ามแล้วก็ถือค้อนอย่างเงี้ย จริงๆ พี่แกก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นนะครับ พี่แกก็แข็งแกร่งอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นนะ ถ้าสู้จริงๆ ก็พี่แกเนี่ย Grave Warden Duelist เนี่ย หรือว่าพี่โตของเรานะครับ เขาเนี่ยเคยเป็น Gladiator หรือว่าเป็นแบบพวกต่อสู้ในสนามประลองนะครับ แล้วก็ถูกเหมือนมอบหมายหน้าที่มาให้ปกป้องสุสาน แล้วอาวุธของพี่แกก็จะเป็นตัวค้อนที่มันจะมีโซ่นะครับ ที่แบบว่าสามารถที่จะทุบใกล้ๆก็ได้ หรือว่าโยนค้อนไปไกลๆ แล้วก็เหวี่ยงด้วยโซ่ก็ได้นะครับ ซึ่ง Duelist เนี่ย เรียกว่าได้รับมอบหมายมาให้ทำหน้าที่ปกป้องสุสาน แต่ว่าในบทเนี่ยเขาจะเขียนว่าเขาเนี่ยถูกขับไล่ออกมาจากตัวสนามประลอง แล้วก็โดนเหมือนมาให้ทำหน้าที่ปกป้องสุสานประมาณนี้นะครับ สำหรับ Grave Warden Duelist เนี่ยผมมองว่าเขาเป็นคนเหมือนกันเนาะ ถ้าเป็นคนเนี่ยบางทีทหารรอดอนะครับ สมมติว่าเรียนมาแล้วเนาะ ก็อาจจะวิ่งเข้าไปโจมตีด้วยวิธีการโผแล้วก็หลบค้อนสักสองสามที แล้วก็ต่อยหน้าพี่แกไปได้นะครับ ผมก็คิดว่าพี่แกน่าอยู่ในระดับของคน เพราะฉะนั้นผมจะขออนุญาตใส่พี่แกไว้ในระดับ E tier นะครับ ตัวต่อมาเนี่ยตัวตึง ผมบอกเลยว่าตัวตึง Bloody Finger Nerijus ผมไม่รู้ว่าผมอ่านชื่อถูกไหมนะ แต่ว่า Bloody Finger Nerijus Nejirus Nerijus นะครับ เอ่อ Bloody Finger Nejirus Nerijus เอ้ย โอเค เป็น Invading เอ็น พี ซี นะครับ หรือว่าเป็น เอ็น พี ซี ที่มาบุกโลกของเรานะ แล้ว เนริจุสเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งใน Bloody Finger ตระกูลของ Bloody Finger เนี่ยที่มาโจมตีโลกของเรานะครับ แล้วก็ถือตัวดาบสองมือ แล้วก็โจมตีให้ทำให้เราเนี่ยติดสถานะเลือดออกได้อย่างง่ายดาย ซึ่งมีคำกล่าวเกี่ยวกับยูระด้วยนะครับ ที่บอกว่านี่มันเนริจุส Bloody Finger ใช่ไหมเนี่ย จุดจบใกล้เข้ามาแล้ว ทั้งแกและสายเลือดของแก อันนี้คำพูดของยูระนะครับ และแน่นอนครับ คนเหมือนเราผมก็ขออนุญาตใส่เอาไว้ที่ E tier เพราะว่าเขาถืออาวุธนะ เขาเลยเก่ง เออ ลองให้เด็กนักเรียนรอดอเนี่ย ถืออาวุธแบบ Bloody Finger บ้างดิ อาจจะเก่งบ้างก็ได้นะครับ Demi Human Chief หรือว่าหัวหน้าของพวกครึ่งมนุษย์ หัวหน้าของพวกครึ่งมนุษย์เนี่ยเป็นบอสเสริมเหมือนกันเนาะ ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเป็นบอสเสริมหมดเลยนะครับ พวกมันเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดไม่ใช่แค่หนึ่งแต่มีถึงสองตัว ตัวขนาดใหญ่แล้วก็ดุร้าย พวกมันเนี่ยจะชอบถือมีดนะครับ แล้วก็วิ่งเข้ามาโจมตีเป้าหมายของมัน ความจริงความมันเนี่ยมีความว่องไวมากเลยนะครับ คล้ายๆลิงกันแหละ มันว่องไวมากเลย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของมันค่อนข้างจะบอบบางเลย ถ้าเวลาต่อสู้ก็ระวังด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าฆ่ามาได้ตัวนึงเนี่ย เราคิดว่าจบแล้วเนาะ แต่เปล่า ตัวที่สองมันจะรอคอยอยู่ในเงามืดนะครับ แล้วก็กระโดดเข้ามาเอามีดแทงเรา ก็ต้องระวังให้ดี มีคำพูดของบ็อกนะครับ ที่เป็น เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งที่เราไปช่วยเหลือเขาได้ เขาบอกว่ามันเนี่ยจะวิ่งเข้ามาแล้วทุบเราแตกกระจุยเลยนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยท่านก็จะบาดเจ็บเหมือนเดียวกับข้า ถ้าใครอยากรู้ว่าบ็อกเป็นใครหรือว่าการต่อสู้กับ Demi Human Chief เป็นอย่างไรก็แวบเข้าไปดูใน Day เจ็ด ได้ ผมจะขอให้ Demi Human Chief อยู่ในระดับของ E tier เหมือนกันครับ เพราะว่าเอ่อมันก็เป็นลิงอะเนาะ ลิงก็ถึงเป็นลิงตัวใหญ่แต่เราเป็นคนอะเราก็อาจจะพอสู้ได้ นอกจากนั้นยังมีบอสที่เรียกว่าน่ากลัวที่สุด แข็งแกร่งที่สุด คอยอยู่ในเงามืด รอเวลาที่เราเนี่ยอ่อนแอที่สุด แล้วมันก็จะโผล่มาทำร้ายเรา ใช่ครับ บอสที่ทุกคนหวาดกลัว ไอ้แกะตัวนั้นนี่แหละ That Ram คือเป็นบอสที่ jump scare เก่งที่สุดแล้วนะครับ เป็นการ jump scare ที่ผมตกใจที่สุดแล้วล่ะในการเล่น Elden Ring ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ก็ย้อนกลับไปติดตามได้ใน Day เจ็ด เลยสำหรับบอสตัวนี้ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ S tier ครับ ตัวต่อมาพี่โล้นขาประจำของเกม Dark Souls นะครับ ตระกูล Soul Series เนาะ Patches the Untethered Patch ผู้ไร้ซึ่งการผูกมัด อ่า พี่หัวร้อนหัวโล้นคนนี้นะครับ เป็นตัวละครที่เรียกว่าวนเวียนกลับมาจากในเกมของค่าย From Software เรื่อยๆแหละ เขาเป็นผู้หลอกลวงนะครับ เรียกว่า Trickster ละกัน เป็นเหมือนผู้หลอกลวง ผู้คนที่ชอบแกล้งคนอื่น สามารถหาเขาเจอได้ใน Murkwater Cave และถ้าเราต่อสู้กับเขาเนี่ยจนเลือดเขาเหลือแค่ครึ่งนึงเนี่ย เขาจะยอมแพ้แล้วก็ขอให้เราไว้ชีวิตเขา ซึ่งบทพูดที่เขาพูดกับเราประโยคแรกเลยเนี่ย มันเขาจะพูดว่า หืม กำลังช้อปปิ้งของของคนอื่นอยู่เลยเหรอครับ เจ้านาย แน่นอนว่าแพชเนี่ยคือนักเรียนรอดอตัวอย่างเลยครับ ก็ E tier ครับ มาถึงบอสที่ผมคิดว่าชื่อเนี่ยอ่านยากที่สุดในบรรดาทุกตัวแล้วล่ะ ผมพยายามอ่านชื่อมันอยู่นานมากเลยนะ ผมขออนุญาตอ่านชื่อมันว่า Recusant Henricus อ่า น่าจะเป็นคนฝรั่งเศสมานะครับ ก็คุณคุณ Recusant Henricus เนี่ยมันเป็น Invader นะครับ หรือว่าเป็นศัตรูที่บุกรุกเข้ามาในโลกของเรา เขาเนี่ยจะโผล่เข้ามาแล้วก็เข้ามาโจมตีเราอย่างแบบไม่เลือกหน้าเลยครับ แบบเข้ามาโจมตีเราเลยแหละ โดยไม่คุยสักคำเขาจะถือตัวกระบองอันใหญ่แล้วก็ใส่ชุดเกราะทั้งตัวเลยนะครับ ซึ่ง ที่เขามาโจมตีโลกของเราเนี่ยเขาอะมันมีตำนานบอกว่าเขาอะถูกส่งมาจาก Volcano Manor นะครับ หรือว่าคฤหาสน์ภูผาเพลิง แล้วได้รับมอบหมายว่าให้มาฆ่าพวกผู้มัวหมองเฉกเช่นเรา ถ้าใครอยากรู้ว่าทำไมคฤหาสน์ภูผาเพลิงถึงต้อง เอ่อเรียกว่าจ้างแล้วกันเนาะทำไมถึงต้องจ้างเหล่าผู้มัวหมองเนี่ยให้มาฆ่าผู้มัวหมองด้วยกันเอง ก็อย่าลืมติดตามในเรื่องต่อๆไปด้วยนะครับ จะต้องมีเฉลยแน่นอนนะ บอสตัวนี้ผมก็ล้มได้ไม่ยากเท่าไหร่ แล้วก็คงคิดว่า น่าจะ จบรอดอไปสัก สองสาม ปี เรียนรอดอสัก สามสี่ ปี ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ในระดับคนธรรมดาทั่วไปแล้วกัน E tier ครับ ทิเบียมาริเนอร์ ทิเบียมาริเนอร์เป็น โครงกระดูกที่ถือแตรอันใหญ่ แล้วก็ขี่อยู่ในเรือผี มันเนี่ยจะใช้แตรอันใหญ่ของมันเนี่ยเป่าส่งเสียงเรียกโครงกระดูกให้ลุกขึ้นมา แล้วก็มาโจมตีผู้เล่น สำหรับทีเบียมาริเนอร์ผมให้อยู่ที่ C tier ครับ Mad Pumpkinhead หรือว่าไอหัวฟักทอง <laughs> คืออ่ามันก็เหมือนมนุษย์นะครับเรียกว่าขนาดมันใหญ่โตเกินกว่ามนุษย์ไปเยอะเลย มันเนี่ยจะใส่ตัวหมวกฟักทองอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ถืออาวุธขนาดใหญ่ที่คอยมาตีเราเนี่ยให้ให้หน้าเราเละนะครับ น่ากลัวมากนะตัวนี้ คือตามตำนานเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนเขาเนี่ยระงับความตื่นตระหนก แล้วก็ด้วยการที่อยู่ในความมืดภายใต้ตัวหมวกของเขาไว้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เหมือนได้กระตุ้นหรือการปั่นป่วนต่างๆเนี่ยด้วยกลิ่นของเลือด หรือว่าได้เสียงของแบบพวกแมลงเสียงของคนเนี่ยเขาก็จะเป็นบ้านะครับเขาจะ rampage เขาจะอาละวาดอย่างบ้าคลั่งเลยแหละ สำหรับ Mad Pumpkinhead เนี่ยผมไม่อยากจะบอกว่าเขายังเป็นมนุษย์อยู่นะ คนอะไรแบบว่าใส่หน้ากากฟักทองแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในนั้นตลอดเลย หายใจไม่ต้องหายใจหรอ แล้ว ไม่ต้องกินข้าวหรอ ผมเลยมองว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ละกัน ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะอยู่ในระดับ D tier นะครับ ตัวต่อไปนี้น่าสนใจมาก ตัวนี้มีชื่อว่า Bloodhound Knight Darriwil ซึ่ง Bloodhound เนี่ยแปลว่าหมาล่าเนื้อเนาะ เป็นหมาเป็นทหารหมาล่าเนื้อ Darriwil ก็ Darriwil เนี่ยเป็นบอสตัวแรกที่ผมสู้ใน Evergold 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 เนี่ยมันจะคล้ายๆกับเป็นเหมือนคุกใต้ดิน คุกที่อยู่ในอีกมิติหนึ่งละกัน ที่คอยจะขังพวก บอสที่มันมีความแข็งแกร่งอยู่ แล้วผมก็ได้เข้าไปในคุกแห่งนี้แล้วก็ไปต่อสู้จนชนะมาได้นะคะซึ่งตัว Bloodhound Knight Darriwil Darriwil เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ใช่มนุษย์แล้วนะครับ เป็นเหมือน ลูกครึ่งมนุษย์กับหมาป่าละกัน แล้วก็มีความคล่องตัวว่องแววว่องแววว่องไวคล่องแคล่วมาก ดูจากภาพเนี่ยเขาคือเขาเนี่ยกระโดดสูงเกือบสองเมตรลงมาจะสับหัวผมแล้วเนาะ แล้วก็ผมก็เลยคิดว่าเขาเนี่ยน่ากลัวมาก มีคำกล่าวของเบลดาริวิลด้วยว่าดาริวิลเนี่ยมันเป็นพวกพวกทรยศ และเราควรที่จะไปสังหารเขาแหละ สำหรับ Bloodhound Knight Darriwil เนี่ยผมจะให้อยู่ในระดับของ D tier ไอบอสนี่ไม่มีอะไรพูดมากครับ อ่ามันเป็น Earth Tree Burial Vulture แต่มันมากับแก๊งอะดิ <laughs> ก็ มาห้าตัวความยากห้าเท่า เอาไปเลย D tier ครับ Ancient Hero of Summer หรือว่าเป็นวีรชนโบราณแห่งซาเมอร์ พวกมันเนี่ยเป็นนักถือดาบนะครับ แล้วก็ใช้เวทมนต์เกี่ยวกับน้ำแข็ง สามารถพบเห็นได้ทั่วๆไปเลยนะครับ แต่ว่าที่ผมไปเจอเนี่ย ผมไปเจออยู่ใน Evergold เหมือนกันเนาะ แล้วก็ เขามีคำกล่าวกันนะครับว่านักรบพวกนี้มีอายุยืนยาวมากๆ พวกมันเนี่ยถูกห่อหุ้มแล้วก็ถูกกัดกินไปด้วยลมหนาว กล่าวกันว่าพวกมันเนี่ยเป็นศัตรูตัวฉกาจของยักษ์ไฟมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล สำหรับ Ancient Hero of Summer เนี่ยผมรู้สึกว่ามันถือว่าค่อนข้างจะเก่ง แล้วก็อายุมันเนี่ยค่อนข้างจะยืนยาวมาก ผมรู้สึกว่ามันเนี่ยอยู่ top ๆของ D tier เลยแหละ แต่ผมคิดว่ามันก็ยังสู้ The Gang ไม่ได้นะครับ สำหรับตัวต่อไป Erdtree Avatar หรือว่าร่างจำลองแห่ง Erdtree เป็นบอสขนาดใหญ่ที่ไม่มีหัว มีรูปร่างก็คล้ายๆกึ่งๆคล้ายๆมนุษย์นะครับ แต่ถ้ามองอีกมุมนึงเนี่ยมันคล้ายๆตอไม้มากกว่าเนาะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเห็นพวกมันเนี่ยปกป้อง Minor Erdtree หรือว่าต้นพฤกษาทองจิ๋ว เออผมเรียกอย่างนั้นแล้วกันเนาะ ก็พวกมันเนี่ยจะปกป้องต้นพฤกษาทองจิ๋วอยู่ แล้วว่าพวกนี้ไม่ค่อยจะมีประวัติเกี่ยวกับมันเท่าไหร่ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะเห็นพบพวกมันเนี่ยถือพวกกระบองถือพวกคทาขนาดใหญ่ที่ทั้งร่ายเวทได้แล้วก็เอามาบ้องหัวเราได้ด้วยเนาะสำหรับ Erdtree Avatar เนี่ยผมรู้สึกว่ามันอยู่ใน D tier ต้นๆนะครับ แต่อาจจะยังขึ้นไม่ถึง C tier นะ อ่ะถ้างั้นผมอนุญาตให้ไว้ที่ D tier ครับ Scaly Misbegotten หรือว่าเป็นพวกครึ่งมนุษย์ตัวหนึ่ง เรียกว่าครึ่งมนุษย์อันนี้น่าจะเป็นครึ่งมนุษย์ที่ผสมระหว่างคนกับพวกกิ้งก่าอะไรแบบนี้หรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นเนาะ เพราะว่าตามคำอธิบายเนี่ยมันบอกว่าไอ้พวกสิ่งมีชีวิตตัวขนาดใหญ่ที่รูปร่างคล้ายมนุษย์เนี่ยมันมีปีกที่สั้นแข็งด้วยนะ แล้วชอบถือขวานขนาดใหญ่ พวกมันเนี่ยเรียกว่าได้รับการลงโทษนะครับ เพราะว่าพวกมันเนี่ยเคยติดต่อกับ Crucible หรือว่าเตาหลอม มีอยู่ในเนื้อเรื่องนะครับ ถ้าสนใจเดี๋ยวรอดู part ต่อไปของผมได้เลยนะ ถึงตัวต่อไปใกล้ๆจะจบแล้วเนาะ ตัวนี้หมีพูของเรานะครับ หรือว่า Runebear Runebear เนี่ยมันจะเป็นหมีขนาดใหญ่มหึมาเลย แล้วก็มีลวดลายที่ไปเกี่ยวกับความตาย มีลวดลายที่เกี่ยวกับ rune เนี่ยอยู่บนอกของมันด้วย มันเนี่ยจะเจออยู่ในส่วนลึกของ Earthbore Cave นะครับ หรือว่าถ้ำ Earthbore ซึ่งเรียกว่าหมีตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถหาหมีตัวนี้ได้เจอในป่าอีกเยอะมากเลยตลอดทั้งเกมนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะว่าที่ผมเจอที่เป็นบอสเนี่ยนะว่าเป็นตัวที่โดดเด่นมากที่สุดละกัน สำหรับหมีตัวนี้ค่อนข้างจะแข็งแกร่ง ผมจะให้มันอยู่ใน top ของ D tier เลยครับ จากเมื่อกี้ที่เราพูดคุยมี Scaly Misbegotten ไปแล้ว ตัวนี้ Leonine Misbegotten ครับ Leonine Misbegotten เนี่ยเรียกว่ามีประวัติที่ยาวนานมากนะครับ แล้วก็มันเป็นส่วนหนึ่งของ quest หลักของเราด้วย เป็น quest ของอิรินะที่ปราสาท Castle Morne แล้วก็มี quest เกี่ยวพันพงโอ้โหแบบวนไปวนมา แต่ผมสรุปเลยกันว่ามันเนี่ยแข็งแกร่งมาก แข็งแกร่งมาก เป็นเหมือน Misbegotten ที่เป็นหัวหน้าของ Misbegotten เลยอะแล้วมันเนี่ยก็ถือตัว Grafted Blade Great Sword ด้วย หรือว่าเป็นดาบที่แบบว่าทรงอานุภาพมากนะครับ แล้วก็คอยจะอยู่ใน Castle Morne อยู่ในโซนที่มันแบบว่าแยกออกไปจาก Castle Morne อีกทีหนึ่ง ผมไม่รู้ว่ามันเป็นการผนึกหรืออะไรเนาะ ในเนื้อเรื่องไม่ได้เขียนไว้นะครับ เพียงแต่ว่าอันนี้เลยเป็นข้อยืนยันว่าตัว Leonine Misbegotten เนี่ยแข็งแกร่งมากๆ เป็นตัวแรกของวิดีโอนี้เลยที่ผมจะให้ไว้ที่ C tier ครับ จงหยุดความทะเยอทะยานที่โง่เขลา คงต้องมีใครบางคน ที่มาดับไฟของเจ้า Someone must extinguish thy flame. Let it be Margit the Fell. บอสใหญ่ตัวแรกของเกมครับ Margit the Fell Omen Margit Omen ผู้ร่วงหล่น เรียกว่าไม่ต้องมีคำบรรยายอะไรลึกซึ้งนะครับ แต่ว่าบอสตัวนี้มันจะเป็นบอสที่ผมใช้คำว่าเป็นร่างจำแลงละกัน เพราะว่าตอนที่เราชนะมันเนี่ย มันบอกว่ามันจะจดจำเราไว้ ซึ่งบอสตัวเนี้ยมันจะเป็นบอสที่ เรียกว่าขวางทางเราละกัน ในการที่เราเนี่ยกำลังจะเข้าปราสาท Stormveil ใช่ไหมแต่บอสตัวเนี้ยจะมาขวางทางเราก่อนนะครับ แล้วก็เป็นบอสที่ค่อนข้างจะยากมากๆเลยนะ ซึ่งบอสตัวเนี้ยมันมาดับ เพลิงความมุ่งมั่นของผู้มัวหมองอย่างพวกเราหลายๆคนเลยแล้วกันครับ ถ้าเราผ่านบอสตัวแรกตัวนี้ไม่ได้ ลองมาดู การหลบจังหวะการเล่นหรือว่าเลเวลที่เหมาะสมจากผมได้นะครับ อยู่ใน Day สิบเลย ลองดูได้ ผมผ่านมาแล้ว แล้วก็เป็นการต่อสู้ที่สนุกมากๆ สูสีมากๆ แล้วก็ลากเลือดมากๆเลย ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มารับชมกันนะครับ สำหรับ Margit the Fell Omen เป็นบอสที่ผมจะให้ไว้ที่ C tier ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการจัดอันดับบอสทุกตัวที่ผมเจอแล้วกันเนาะใน Limgrave และ Weeping Peninsula ถ้าอยากให้ผมมาจัดอันดับอะไรอีกเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ จะจัดความลำดับความแข็งแกร่งตามเนื้อเรื่อง ความแข็งแกร่งตอนสู้จริงๆ หรือจะเป็นหมวดอื่นๆ เช่นพวกหมวดอาวุธ หมวดจอมเวท หมวดวิชาเวทมนต์หรือ Ash of War ถ้าสนใจก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เลย แล้วถ้าไงผมขออนุญาตฝากตัว challenge นี้ไว้ด้วยแล้วกันเนาะเรามาร่วมลุ้นการเดินทางของผมต่อไปกันด้วยนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามกันมาจนถึงตรงนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมขออนุญาตลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ใน Day สิบเอ็ด สวัสดีครับ